กลัวใช่ไหมเอ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีตะกี้แฟนเพจตั๊กกี้ channel พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่เราสิเฮ็ดหยังกินเนาะเราสิ
เขาขอทำด้วยดี
เพิ่นสิผัดผักเนี่ยผักมาดูดิลูกผัดผักอะไรผักมาดู
ดีแดงตึ๊ด
เอามา
โตโต
ผัดผักรวมปาดเครื่องแบบ
นี่มีบรอกโคลีแล้วก็แครอทแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็เห็ดนะคะ
เห็ด
แล้วก็มีอะไรอ่ะ
ผักกาดม่วง
ผักกาดม่วง
กะหล่ำสีม่วง
แล้วก็กะหล่ำสีม่วง
เออ แล้วก็ย่างมื้อนี้มีไข่ทอดผัดหมูใส่ผัก ปุ่นอ่ะหั่นหมูเขียง เอาหั่นอย่าจะได้จะบาดมือ
ก็หนูอยากจะทำมั่งอ่ะ เคยทำแล้ว หนูไม่รีวิวนะ ดีกว่า
ผัดใส่พริกนะพี่นะ จะได้เผ็ดๆใส่พริกใส่กระเทียมเครื่องน้ำมันหอย
นี่เห็นนะ แม่ เห็ดนะหนูจองก่อนเลยได้ไหมอ่ะ
กินหมดคนเดียวเลย
หนูอยากกินเห็ดอ่ะ
หัวเปียกมันหยอด <laughs> ตากฝน เช็ดออกเนี่ยผ้ามาเช็ดให้พ่อหน่อยไป เอา ทำไป โอ้ยหั่นหมู
พ่อหั่นข้าวด้วยดี จูจูจู
ใส่มาเร็ว
จูจูฉันแต่งงานแล้วค่ะ
โอ้ยเหรียญเอาดิจะได้กินดีๆป่ะ จะได้กินแซ่บ
แม่หนูแต่งงานแหละ
เออ
เอาเร็ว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 ใส่มา ใส่มา
เดี๋ยวเผ็ดหลายเด้อ พอแล้วลูกไม่ใช่ส้มตำใส่เยอะมันจะกินแต่พริกเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
ผัดผักมันใส่พอประดับพอมีกลิ่นเฉยๆใส่เยอะไม่ใช่ตำบักหุ่ง
เห็นว่าเอาโค้กมาก็คิดว่าแต่มาฮู
เพราะว่าอยากกินผัดผักวันนี้
กลิ่นหอม ก็หนูอยากมีเหมือนพ่อมากอะถ้าหนูไม่พัฒนาถ้าหนูไม่ฝึกหนูจะทำได้ไงอ่ะหนูควรจะใช้เล่ร่อนเอาแต่
เขียงก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนี่ยโดนฝน
ของคนอื่น
พอแล้วเดี๋ยวมันก็เหี่ยวที่ไปหั่นนี่อย่างดอเท นั่งสวยๆหน่อยลูกถ้าตีไข่อ่ะเออแม่ถ่ายคลิปอยู่ก็นั่งให้สวยๆหน่อยเออ
ใครมา
อ่ะกี่ลูกแล้ว3เอา4ฟองเอา เอาไหนดู เออเป็นอยู่ตัวนี้ นั่นเจ๋ว เอาใส่เอาใส่ เอาตี
ไม่หนูจะเอาสีน้ำตาลออก
ซับยัง จะซับ พอแล้วมันเป็นไอ้นี่มันเฉยๆไม่เป็นไรลูก
เป็นไรอ่ะ
อ๋อหมูสับโอ้ยหมูสับ
หมูตับ
ไข่เจียวหมูสับค่ะ ไปปรุงเครื่องที่นู่น เอาตี พ่อไป ไปเตรียมเครื่องพร้อมแล้วไปผัดเลยพ่อ เจียวไข่ก่อนไป ผัดในบ้านเลยเนี่ยฝนตกคำ ผู้ช่วยเหรอ มุมมืด วิน่ากินน่ะ ดูดิ
พอรีบพลิกมันจะได้เร็วๆรีบพลิก ทัพพีอะมีไหมทัพพี
นั่นไงพ่อก็ถืออยู่นั่นไง
ไหนไหน
นี่ไง เจียว คุณยืนคุมเหรอยืนสั่งเหรอว่า ทำแบบนี้แบบนี้เหมือนแม่ขับรถ
No
แม่อย่าลืมเบรกนะแม่แม่อย่าลืมเบรก
แต่เรื่องอะไรนะ
อย่าลืมเบรกนะแม่
เด็กอะไรอ่ะ
ก็ขับมอไซค์วันนั้นไงแม่ขับแบบนี้นะแม่อย่าลืมเบรกนะแม่ หอมทะลุจอ โอ้ยหอมอีหลี นะ
พ่อต้องเกลี่ยอันที่ยังไม่สุกออก
มาทอดเองเลยไหมพ่อบอก ทำเองเลย
ใส่ผักนิดนึงไหมอ่ะ
กินไหมล่ะผัดผักวันนี้มีเมนูผัดผัก
ใส่แครอทได้ไหม
กับไข่เจียวโยนลงไป นั่นแหละ <laughs>
<laughs> หนูชอบกินแครอทอะพ่อ
เดี๋ยวเรากินผัดผักเอาจะได้รสชาติ เอาเล่นแล้วทีนี้
หนูชอบกินอ่ะ
โอ้โห โอ้โหดูดิ
อันนั้นมันบ่อหลุมปลาเลยอะพ่อ
เป็นยังไงเนาะฝั่งนู้นไหมหรือยังเนาะดูให้หน่อยนะ พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวไม่กิน ไหม้หรือยังเนาะดูให้หน่อย โอ้ยกินแล้วมีกินแล้วโอ้ยหอมหวนหวนหลบนะลูกกระเด็นใส่ขานะเธอ โอ้
แม่หนูจะพอยัง
โอ้ยไปหลบนู่นเลยเหรอ กำลังน่ากินใช่ไหมพี่
โอ้ ยโดนหนูแล้วเนี่ยเจ็บเข่าเลย หมูไหม้เลยเนี่ยอุ้ย
แซ่บแซ่บ
ฟองอะไรอ่ะ พ่อฟองอะไรอ่ะ
ฟองน้ำมันไง ไหน
หมดฟองปากหมดเลย
เอา จานค่ะ ไข่เจียวหอมหอมวันนี้หอมอีกแล้ว เอาพ่อถือเอาดิ หืม
กินมาก
นี่น่ากินหอมจ้ะ ว่าฉุนเหรอ ไปสิมาเค็ดยังสลับกันหรอกคนผู้นี้ จะพัดเข่าก็เอาเข่าใส่ก่อนเนาะ ไปเอาไข่เลย <laughs> อันนี้ ผัดผักเอาหมูใส่ก่อนแล้วค่อยเอาพริกใส่ที่หลังใช่ไหม อีสายเลยเนาะ ปวดโพ
ดูของนี้เลย
ฮะ
แม่ดูของนี้
โอ้รอก่อน เอาให้ใส่นี่ก่อนมันจะได้แบบฉุน เห็นไหมข้างบ้านเขาผัดยังฉุนเลย
อืม
ใส่ ตามสูตรเขาก็ต้องใส่พริกกระเทียมก่อน ปั๊บ นั่นฉุนใช่ไหม ผัดผัก หอมหอม เวียดน่ากิน <laughs> สลับกันนะทำอะไรสลับกัน รอนะลูกรอนะ รู้เรื่องนะ สดบุบบับบุบบับ เสียไรเซฟไรเสียหน่อยเซฟหน่อย รอ ปั๊บปั๊บ อ๋อ นัวเลือกบัดนี้ ใส่เลย เป็นกุ้งจาน 50 บาท อ๋อ หอมๆ ผัดผักใส่หมู ผัดผักรวมใส่หมู โอ้ย แต่แซ่บแท้วะ พุ้นนะ บ่ได้ย่องกินได้อ้าย มันเป็นแต่แซ่บอีหลีเด้นี่ ฮะ พุ้นนะ หอม เอาน้ำใส่ไหม แห้งไหม ลูกเจ้ามากินน้ำดิ มีอยู่ ยังไม่ได้ใช้เลย น้ำมันหอย เฮ้ย มาเลิกบัดนี้ ใส่สองเทื่อหมดขวด คักเนาะ พอแล้ว ทั้งรสดี ทั้งน้ำมันหอย ทั้งซอสฝาเขียว
เบี้ยว เบี้ยว
หนูมาดูดิ โอ้โห น่าอร่อยมากเลย มาดูดิ
หนูรู้แล้ว
โอ้ย ดูดิ กลิ่นหอมแบบ
กลิ่นหอมมาจากนี่เลยนะ
หอมทะลุจอเลย ปวดโพ ผัดขาย ถ้าขายก็อยู่ประมาณ 80 บาทมั้ง นี่หม้อนี่ ถึงปะ แล้วภัตตาคารก็อยู่ประมาณ 100 เชฟ ชิมเบิ้ง ว้าบ แซ่บอ้าย ยอดเลยนะ หัวเปียกบนยอดอยู่ ตากฝน จังได๋เฮา เสิร์ฟเลยบ่ นะ เสิร์ฟ ตักเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อย อาหารภัตตาคาร ผัดผักรวม ใส่หมู สุดยอดเลย